ตอนนี้เวลาตีสามครึ่งนะทุกคน แม่ครัวมากันแล้ว เอาสิต้องมาเลย
เดี๋ยวหัก
เก็บบรรยากาศยามเช้านะทุกคน ตอนนี้ ตีสี่ครึ่งจ้ะ ทำบุญ ตอนเช้า ต้องเตรียมเครื่องขาวให้พร้อม แม่ครัว แม่ครัวกำลังอยู่ในครัวกัน ยังมืดอยู่นะทุกคน นี่ พามาทำบุญบ้าน ที่ส่วนกุศล
มองกันว่าเป็นของฟรี ตีตรากันว่าฉันคนนี้เอาอยู่
ต้องมาส่วนเขาเอาของเรา โน่นเตรียมเทียนมาให้แล้ว จับไหม
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเสร็จแล้ว
มันก็ไปดู
ก็ยังเข้าเฟรมเขาว่า
วิ่งด้วยเลยตายายได้เลย ทีละอันเหรอ
ยังไม่ติดเลย
เอายังไม่ได้จุดให้นี่
อ้าวเอ๊ะยังไงเนี่ย โอ้ จุดให้พร้อมสิ
ไม่รู้เหรอ
โอ้ยเหนื่อย
ใจเย็นนะใจเย็นอารมณ์ดีๆอย่าเสียงดัง
อ้าวก็หัวล่อแล้วยังว่าไม่เสียงดังมันเป็นเรื่องทำปกติ เนี่ยเข้าได้ใครจะเข้ามา ไอ้อุ่นน่าจะ เข้าไปข้างใน ทำไมไม่เอาอะไรแกม
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่มันน่าจะได้
จัดมายังไงก็อย่างนั้น
ให้ได้สามใบนะ เอออุ่ยก็ต้องมีสองลูก ไม่เรียกปุ๋ยเอาต้มมาสองลูก
โอ้ย เอาส้มมาอีกสองลูกดิ ส้มส้ม ส้มมาสองลูกให้แม่มึงหน่อย ส้ม จะใส่เพิ่ม
เอาอะไรส้ม
ส้มเอามาอีกสองลูก
ส้มเยอะแยะ ทำอะไรให้มันพูนๆหน่อยจะได้มั่งมี
ไม่ตอนแรกมัน
ไม่สบาย
ฮะ
รอข้าวเนี่ย ข้าวไม่มา
ใจเย็น
เย็นเย็น
ใจเย็น
ไม่หมดไม่หมดหลายให้อ่ะ
ได้ข้าวได้ข้าวมาเรียกมาเด้อ
ติดพักอยู่ใจเย็น
ไม่ยึดติดไฟแดงติดพัก
ไม่เย็นติดไฟแดงติดพัก
เรียกมาแต่นู้นมันสบาย
สายสายข้าว
นี่อุ้มกำลังตัก ไหนอะยายเลี้ย
นี่มะลิข้าวมาแล้วจ้า
เทียนน้อย
มาแล้วมะลิ
ใครบ้างล่ะมีใครบ้างล่ะ อีกไปก่อน อุ้ยอุ้ยสะดุด
อ่านมาดิน้องสาวอ่านมาดิ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวให้เขาเรียกก่อน
เออเหลือชายเหลือข้าวให้นโยหมดมั้ง เห็นแล้วอยู่ข้างบน
เหรอเหรอ
เชิญเชิญนายทำนาย
แม่จะจุดไหม แม่แม่ อันนู้นพูดก่อนเดี๋ยว พูดก่อน ขอนะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะจาสีลานิยาจามะ ทุติยัมเป มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมเป มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเล นะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุวิปติปฏิปาหายาจะปะสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายปริตังภูธมังลัง วิปติปฏิปาหายาจะปะสัมปติสิทธิยา
อวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันตริเกวิมาเน ทีเปรัตเตจคาเมตรุวนะคหเนเกหะวัตถุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเม ยะกะกันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิ
ยาสาสาธุภานะโมโอมะกาเตตาตาตาตวะสุตยาสเพนะโมการาภาภาเวนะเวคาจันตุปัตตวานะโมการาตุภาเวนะตุวะติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเจนะเวทิวิโหมิเตจวาเสวนาจบาลานาปานิกา จะเสวนาจาตานิเอตานิโอนิโหติเตภาเกยาตุกตาตสาวกายเตตุเทนานิมาปรานิทังเปตะเกระตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะตุวันติโหตุเยโสปโยตามนาสาตาเพนะนิกามิโนโคตมตาสนะเอเตปะเตปะตาอามาตังเวกายหาระตามุทังเอปุเตโพจัม นาอิทังปิสังเกระตนะปะเนตังเอนะเพชาเวอิจันทาเนพันเตเตรายตายังปะเนโพอิทัง รัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะตุวะติโห ตุเมตอนตาปโรคาเมมานาตา ปะปัจเจกานันจยังปรังอรังตานันจะเตเจนะระทังคันเต
ตามนะ
ชยมะสรานิ สังวิหายมติสาจกะ พระเกตวาทาภิโรปิตมัง
มันจะคิดมองกล้องหน่อย
อติอันตโภตาปัญญาปฏิปจริโตเจตังมุนินโทตาเตชะสาภาวตุเตชยมะชรานินันโทปนันทพุชาวิพุท มหิติงพุทเตนะเทระพุทธนะธรรมพยาโตเหตุภาเทสเวเททิตวามุนินโทตเตชะสาภาวตุเตจยมังคลานิตุ
แก่เลย
แก่เลยตุ้งนองตุ้งนอง
ฟังดิ
อ่ะ
จบจบจบ
โยจบยังจบแล้ว
โอเค
ย่าจบยังจบแล้ว ข้างล่างยัง
ข้างล่างโน่น
ยัง
ลงมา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 
พ่อ พ่อเดือนเดือน
ลงทุนมาก
เขาเริ่มฉันหวานยังฉันหวานจะได้ตักไอติมยังถามพ่อ
เน่เน่เน่เอะเอะอะปอมาจบแล้ว
หารองเท้าไม่เจอ
ใส่ถุงใครไปก่อนก็ได้ อาตงอาตังอาอะไรเนี่ยเร็วมาจบอีกนัดบักนัด เร็วเร็วถามพ่อลูก อาแล้วพ่อไปไหนล่ะ
พ่ออยู่ข้างฝั่งโน้น
โอเคเร็วอาตัง
ยก
อากิอากิ สาธุเรียนเก่งๆลูก รวยๆตังมาให้ป้า ไม่เห็นโจกมาดิ แม่หรือลูกอ่ะ เนี่ยเนี่ย
ให้แล้ว
มาจบจบแล้วจบ
อืมลงด้วยเปล่า
ตักเข้าเปล่า ตักเข้าไหม
อ้าวไปคนเดียวไง
เออ
เออ นะ ก็บอกเอ้าปีหน้าไปคนเดียวมั่ง
เอาเลยแม่ครัวแม่ครัวเสียงดังนะ
ผมไม่เอาแล้วแล้ว
เอาไปลูก
ไปแม่ครัวไปให้หมดแม่ครัว
มาเลย โอ้มาดิแต่เลื่อนมาไปด้วยกัน
โอ้
น่าจะไปด้วยกันยกกระโปรง
เอา
ใครจะไปก่อนกันอ่ะ
ไปไหนอะ ตายหรืออะไร ไปได้หมดทุกคน
ใครจะไปก่อนกันอ่ะ
เต้นไปแล้วเต้นไปแล้ว
ไปได้ทุกคนกินได้อะไรได้ด้วย
ไปถูอ่ะ
โอ้สวย
เพราะว่าเขาแกะหมดแล้ว
ตากล้องพิเศษมาด้วยสาธุ สวย
ผมขออนุญาตที่ที่ทำงาน ให้บรรพบุรุษวันนี้ที่ทำบุญ ให้ ญาติของเราวันนี้มา มาส่งภาพบรรพบุรุษที่หน้า ที่หน้าพระครับ ลุกเลยครับ นั่งในนะหรือว่าถ่ายหน่อยครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปไม่เที่ยง นามรูปังทุกขัง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่ใช่ตัวใช่ตน สาธุวางภาพในภูสายโยงนะครับ
ติสาพนัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปโตยะถามณิโชติลาโตยะถา
เด็กชายกุลยศใจศิลป์ นายบุญชูน วีรชัยสุภาพร ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
แกนไปข้างหลัง
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด กราบพระว่าพร้อมๆกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัม
นันทิวะตาโตเอวะตวังวิชโยโห ชยสุชยมังคะเรอปราจิตาปลังเกสิเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปะพุทธานา ทังปะโตภะโมตาติสุระอาตาสุมังคลังสุปะภาตังโล เตตังสุขโตสุมโหโตชะตุเยตังพระ ยาริสุปทาเกนะกายกรรมวาจากรรมปทาเกนะปทาเกนะมโนกัมมาปณิเตเตปทาเกนะปทาเกนะนิภะคะวะยะมาสาธิ ปทาเก
สบายดี ป๊อป
อ้าวใครยังไม่รับน้ำมนต์มารับใกล้ๆหน่อย
ก้มลง อ้าวเจ็บไม่จนนะ
พี่นู่น ไปทางนู้นหน่อยดิน้ำมนต์น่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขอขออันนี้นิดนึง <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ เอ้ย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 ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยได้แล้วแล้วเก๋แล้วแล้วเห็นปะเนี่ยเห็นกล้องมาเนี่ยตัวสูงว่ะ mini heart เป็นปะ อะไรอ่ะเปล่าวิดีโอนะ
แบตจะหมด
ก็ใช่อะสิ